ขอดูหน่อยว่าแบบ ไหนอะดูไม่ได้โอ้ เธออยากดูไฟป่ะ
พีด้วยนะ
กลางไฟกลางไฟ ปล่อยพี่บังปล่อยพี่บังปล่อยพี่บังอย่าวิ่งวน
แล้วจบไปเลยมึงเห็นคอหมอกป่ะวิ่งลงขวาแล้วจบไปเลยวิ่งลงขวาแล้วจบไปเลยคอหมอกวิ่งลงขวาแล้วจบไปเลยคอหมอกจบไปจบไปมึงเห็นไหมมึงยิงในบอกแย้มันกลับมึงยิงในบอกแย้มันกลับยิงอีกยิงอีกยิงอีก ลงขวาแล้วจบไปเลยลงขวาแล้วจบไปเลยจบจบไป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 เอาตบมันออกมาไปเขียวเอาตบมันมาไปเขียวเอาตบมันมาไปเขียว
หลัง
เห็นแล้ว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 
เพื่อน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 
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนไหม
มืดมิดเหมือนเดิมชีวิตกู มันเลิศสมันตันสุดๆไหนมันวะปืน
ไปแล้วเดือดเลยเหรอ
กูเครียด บอกไกล
เอาตบมันเอาตบมันมาไปเขียวเห็นบ้านเลนขวาครับเลนขวา
ขวาเลนขวา
เลนขวาเลนขวา
ฟังเสียงเมกาโฟนกระจายเสียงไปเข้ามาเลนขวากระจายเสียงไป
กักตบมันกักตบมันเฮ้ย
กักศพถือศพถือศพหน่อยเพื่อนมีสติมีสติยิงมาเอามา สวยพี่บังปล่อยพี่บังปล่อยพี่บังปล่อยพี่บังอย่าวิ่งวน
ขึ้นมาขึ้นมา
คือเป็นเดฟได้ป่ะ ไอ้สาวเพื่อนขึ้นมาหน่อยสาวเพื่อนขึ้นมาหน่อย
จี้ปืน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 
ไปจูเหรอขอดูจูเหรอ
เป็นมีดเป็นมีดไล่ปืนหน่อย
กูใจตอนแรกกูกูกลัวไอ้เวทตินสลับกันไหมไอ้เวทตินเอาใจดีสลับก็อย่าเลยเวทติน
เกือบแล้ว
มา
ตอนนี้ไอ้นี่เหรอ
ไม่มีให้ดูเลยมีแต่สี่วันที่ผ่านมา เฮีย
เซิร์ฟเวอร์
Please don't stand so close to me. I'm having trouble breathing. I'm afraid of what you'll see. Right now.
Channel switched. Sound
เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
ก๊อต
User joined your channel.
เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
ก๊อต
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง
ครับพี่ย้อนหลังถ้าสติอยู่มันเปิดไงวะ ตบมา
เราอยากเห็นไฟแรกว่ะ
หาเพื่อนนะครับ
เอาเพื่อน
ไม่เอาโปมึงเคลียร์ตัวเดียวลงไปเล่นคนเดียวพอคันนี้คันนี้ลงไปเล่นคนเดียวพอลงไปเล่นคนเดียวพอ
โดนมัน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 
ใครไหนเพื่อนกูบ้างวะ
โดนมัน
ไม่ต้องฟังมันมีเข้าไปมีเข้าไป
โดนมันนะเพื่อนโดนมันโดนมันไม่ต้องรีบลง ลงหน่อยโดนมันโดนมันถอยมาถอยมาฝั่งปั๊มถอยมาฝั่งปั๊มถอยมาฝั่งปั๊ม ถอยมาฝั่งปั๊มถอยมาฝั่งปั๊ม
ข่วยรถกูพังสัตว์
มึงลงมึงลงครับ
ด่าใครดิ้งด่าใคร
มึงลงกินเอาเองมึงกินเอาเอง
กดกดกด
ยิงไว้ยิงไว้
ลงแล้ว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 
เซตหนึ่งเซตหนึ่งดันมาเซตหนึ่ง
ไปดันไปดันไป
ขวาเล่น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 กระโดดเล่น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 กระโดดลงกระโดดลงกระโดดลงกระโดดเล่นเต้เต้ลงกระโดดไว้เล่นกับเพื่อนเกาะกลุ่มกับเพื่อน โฟกัสเพื่อนหลักๆโฟกัสเพื่อนเยอะๆโฟกัสเพื่อนเยอะๆเต้เต้โฟกัสเพื่อนเยอะๆจุบเพื่อนเยอะๆจุบเพื่อนเยอะๆใหญ่เพื่อนตายโฟกัสกลางไฟไว้
ดันมาดันมา
ขนาดนี้เลยเหรอวะ
ดันมาดิกูดันมา
บอกมาขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้สัตว์
ดันมานะเช
ปังเด็กกูเต้ปังเด็กกูตามไปทางสมองตามไปทางสมอง
ดันมาดันมาดันมา เล่นน้ำตะบอไว้
กูรอหาเลย จบ
ดันมากูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
ไปกันวะ
เล่นไว้เอาเพื่อนก่อนนะเช
เอ็งเอาเพื่อน
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนก่อน หาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนเอาเพื่อนก่อน
ชุบมึงชุบมึงชุบชุบกูชุบกูมีนาโนมึงยิง
อย่าลงอย่าลงด้านล่าง
มีนาโนไม่ได้ยิงมีนาโนไม่ได้ยิง
อย่าไว้หนึ่งอย่าไว้หนึ่งอย่าไว้
ดันมา อะไรที่มึงดันมาเอาเพื่อนก่อน เอามาเอาเพื่อน
เอาปืนดิเอาปืนเอาปืนเอาปืน
ลั่นชิบหาย
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนดันมา
มึงดันมาเพื่อนมึงดันมา
ตายถึงแล้ว
ถ้าเราเล่นในใน
ชุบเพื่อนด้วยเซนเซ
เอาเพื่อนมาลงเพื่อนเราไปมึงเห็นไหม มาลงเพื่อนเราไป
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนเล่นชุบเพื่อนเล่น
เฮ้ยยิงหน่อยยิงหน่อยบ้านเราเพื่อนตาย
อาชีพตรงกลางหน่อยอาชีพตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ดันมานะชี้ดันมา ดันมาดันมา
เติมกลางไฟมึงเติมกลางไฟเยอะเอ็กเติมกลางไฟเอ็กเติมกลางไฟเติมกลางไฟ
เฮ้ยมึงมึงดันมาเสียอะไรดิ
เติมกลางไฟหน่อย
ช่วยลุงกูหน่อยช่วยลุงกูหน่อยฟังเพื่อนหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยดิ
อืมเฮ้ยเมืองเปิดแล้วบอกแล้วนะคอนโด
เพื่อนก่อนเพื่อนก่อนเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเพื่อนก่อน
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย ตายตัวดิ้งตาย
ทำไมเป็นเหี้ยอะไร
ทุบแล้วทุบแล้วทุบแล้ว
แล้วเป็นเหี้ยอะไรไหนสัตว์
เออเอาดิเออเอาดินี่อย่าไปยอม
มาเล่นด้วยกัน
ทำเหี้ยทำเหี้ยอะไร พี่ไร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 
ไร
โง่ชิบหายกระจอก ทำเหี้ยอะไรโลกดิ มันไม่อุ้มศพ
เว้ยถ้าเปิดปากเงี้ยผมบอกเลยว่ามัน
โง่ชิบหายเหี้ยโดนกูกดไฟ
โง่ไอ้เหี้ย
ไหวสัตว์เลยเหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เพื่อนเอซี
ไหวสัตว์เลย
เพื่อนเยอะ
แม่งเราแคสแบบโคตรนานโคตรเหี้ย
ๆควายเอ้ยเหี้ยโง่
เลยทุบเลยทุบ
อานาชีหาเพื่อนหน่อยอานาชี หาเพื่อน
ที่หลังๆเริ่มเริ่มเงียบแล้วเพราะว่าเริ่มโดน
ระวังหลังระวังหลังระวังหลัง
อืมระวังหลังไป
ตายกูตาย
คุยงานไฟ
ระวัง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 
พี่กลับมาเล่นเอาเล่นตรงกลาง
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เป็นไม่ได้เลย
คุณดูนอนนานๆเนาะ
ตัวมันตายไหมไม่ตาย
เฮ้ยเซนเซเซนเซมึงมารวมตรงกลางหน่อย กันไว้กันไว้นมนมกันหน่อยนม
เจโดนตามเจโดนตาม
มึงถือปืนแบบนี้มึงถือปืนแบบนี้ปล่อยยังมึงไม่มีอะไรมึงไม่มีมึงเกินแล้วมึงเกินแล้ว
เป็นที่อะไรไอ้สัตว์เป็นที่อะไรแล้วมันเป็นที่อะไรมันเป็นที่อะไร
เบอร์นี้เบอร์นี้
แล้วมันเป็นที่อะไรปัญญาอ่ะมัน
จุบไปจุบไปดิจุบไปดิเร็วจุบไปดิ
เป็นเซ
เปลี่ยนเม็ดเบิร์ดเปลี่ยนเม็ดเบิร์ดเปลี่ยนเม็ดเบิร์ดเปลี่ยนเม็ด
กลางตบกลางตบเปลี่ยนไม่เบิร์ด
กักศพมึงกักศพได้แล้ว
เปลี่ยนไม่เบิร์ดเปลี่ยนไม่เบิร์ด
กักศพได้แล้ว
ไอ้ยังไม่เอาไอ้ควาย
ไม่ลงเซ่เป็นไม่ลง
เปลี่ยนมีได้เยอะเปลี่ยนมีได้เยอะเปลี่ยนมีได้เยอะมันไม่มีเฮียอะไรแล้วนะ
จะตายแล้วตายแล้ว
หมดแล้วเปลี่ยนมีเล่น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 
ปล่อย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 
มันชุมนะมันชุมนะ
ตายไปน่ะ
เบอร์เลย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 
บูได้บูได้บูได้ได้เบอร์ได้มาเบอร์หน่อยมาเบอร์หน่อยมาเบอร์หน่อยมาเบอร์
เล่นกันเล่นกันเล่นกัน ว้ายเหี้ย แล้วเป็นที่อะไรล่ะ
เป็นที่อะไรอ่ะ
แล้วมันเป็นที่
กดไว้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  ว่าไม่เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูถามได้ไงไอ้ไม่ยอนไอ้เหี้ยผู้หญิงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยอะไร
เป็นผู้หญิงอยากได้เหรอไอ้เหี้ยแล้วเป็นที่อะไรไอ้เหี้ยควายควาย
ตบกลาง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 
อะไรแล้วเป็นที่อะไร
มันตรงกลางตบมันตรงกลางตบมันตรงกลาง
นี่คอนเป็น
กันไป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 
นี่คอนเป็นมาเช่เป็นมาเช่เซ่เล่นเล่นเล่นของมีคมเพื่อน
จุบเยอะจุบเยอะใหญ่เพื่อนนอนตรงกลางใหญ่เพื่อนนอนเปลี่ยนไหมใหญ่เพื่อนนอนตรงกลาง
เยอะชุบเยอะ
เกียร์เพื่อนได้เกียร์ได้เกียร์ได้เกียร์ได้เล่นกลับลงต้นถนนเต้กลับลงต้นถนน
เป็นของมีคมเป็นของมีคมเซ่
กลับมาลงต้นถนนเต้เต้กลับลงต้นถนนมึงไหวมึงได้
คือมันปักกันได้
ไปมันอยู่ไปมันอยู่ไปมันอยู่ไป
ดูไม่ได้ว่ะบัง
ตายครับ
เฮ้ยอาเชียร์เพื่อนหน่อยอาเชียร์เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
นี่เหรอเนี่ยพี่ไอ้สัตว์
อะไรฟี่อะไรฟี่
ปีบางมีเสียงเหรอไอ้ควายถ้ามึงมีบางมีเสียงเหรอ ถามเนี่ย
มันก็แบบ
ควายเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรมึง
แล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เหี้ยอะไรมึง
ควายเยี่ยพวกปัญญาอ่อนอยากไอ้ไอ้สัตว์
เป็นเหี้ยอะไร
เหี้ยที่ผาย
อะไร
ตบตามเพื่อนมาบางเด็กกูบางเด็กกูจะไม่หลับบ้านเขา
ที่การศพน้อยหาที่การศพน้อย ที่การศพน้อย
เก่งที่อะไร ไปเหี้ย
แค่ล้มแค่ล้ม
ตีมตายมึงเอามันไปด้วยมึงตีมตายมันเอามันไปด้วย เออเอามันออกมา
เออเอาไปเอาเอาไป
ปืนถือปืนกลางศพกลางศพแล้วไปกลางกลางกลาง
เฮ้ยเอามีดลุมก็ได้หรือ
แค่นี้ก็พอแค่นี้ก็พอ
เป็นมีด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 ไปช่วยเพื่อนในไฟหน่อยไปช่วยเพื่อนเอาผมโปหน่อย
ไฟสองทำไมเอาคือเจอจังวะ
เอาตบกลางตรงกลาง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 ด้านขวาเห็นไหมด้านขวาไหมเขาจะชุบเขาจะชุบเขาจะ
สองเขาสอง ครั้งอ่ะ
วิ่งขึ้นมาบนเนินวิ่งขึ้นมาบนเนินเด็กๆวิ่งขึ้นมาบนเนิน ใครมีปืนเป็นปืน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 วิ่งขึ้นมาบนเนินวิ่งขึ้นมาบนเนินเรื่อยๆวิ่งขึ้นมาบนเนินเรื่อยๆ
มันมีใครมันอยู่ใน
มึงแค่ยิงมึงเห็นตัวหลุดมึงแค่แค่ยิง มึงเห็นตัวหลุดมึงแค่ยิง วิ่งอ้อมหมอกวิ่งลงขวาวิ่งลงขวาวิ่งลงขวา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 มาเรื่อยๆวิ่งลงขวาไปเรื่อยๆ
ลงขวาลงขวาลงขวา
วิ่งลงขวาไปเรื่อยๆ ไอ้จีไอ้จีดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยวิ่งลงขวาแล้วชนไปเลยมึงเห็นคอหมอกป่ะวิ่งลงขวาแล้วชนไปเลยวิ่งลงขวาแล้วชนไปเลยคอหมอกวิ่งลงขวาแล้วชนไปเลยคอหมอกชนไปชนไปมึงเห็นไหมมึงยิงในหมอกย้ายมันกลับมึงยิงในหมอกย้ายมันกลับยิงไปอีกยิงไปอีกยิงไปอีก ลงขวาแล้วจบไปเลยลงขวาแล้วจบไปเลยชนจบไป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 เอาตบมันออกมาไม้เขียวเอาตบมันมาไม้เขียว
แต่กูสงสัยนะ <coughs> ดิ้งเปิดเพลงเฮียอะไรของดิ้งวะ
เอาตบมันมาไม้เขียว
ไอสัตว์ไม่ได้เข้ากับสถานการณ์เลย
เพื่อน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 
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนไหม
มืดมิดเหมือนเดิมชีวิตกู มันเลิศสแมนแตนสุดๆไหนมันวะปืน ว้าวกูเครียด บอกไกล
เอาตบมันเอาตบมันมาไม้เขียวเห็นบ้านเลนขวาข้ามเลนขวา
ขวาเลนขวาข้ามเลนขวา
เลนขวา
ฟังเสียงเมกาโฟนกระจายเสียงไปเข้ามาเลนขวากระจายเสียงไป
กักศพมันกักศพมันเฮ้ยกัก
ศพถือศพถือศพหน่อยเพื่อนมีสติมีสติยิงมาเอามาสวยพี่บังปล่อยพี่บังปล่อยพี่บังปล่อยพี่บังอย่าวิ่งวน
ขึ้นมาขึ้นมา
คือเป็นเวฟได้ป่ะไอ้จับขึ้นมาหน่อยจับเพื่อนขึ้นมาหน่อยจี้ปืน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 
เล่นอีกคนหน่อยเล่นอีกคนหน่อย
เป็นมีดเป็นมีดไล่ปืนหน่อย มึงมาอยู่หน้าคุกไว้กลับมาอยู่หน้าคุกกลับมาอยู่หน้าคุก
ปืนนวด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 
ตัวยดิอย่างงี้ตัวยอย่างงี้ตัวยบอกเลยตัว
รวมเพื่อนรวมเพื่อนรวมเพื่อนเฮ้ยขึ้นรับเลยขึ้นไปรับเลยขึ้นไปรับเลยไม่ได้วะขึ้นไปรับขึ้นไปรับขึ้นไปรับหน่อยขึ้นไปรับหน่อย
กูโดนกูโดน
Hey, wake up.
ขึ้นไปรับหน่อยขึ้นไปรับหน่อย
อยู่เสียโคอยู่เสียโค
ชิวๆเลยง่ายๆเลย
ขึ้นไปรับหน่อยขึ้นไปรับหน่อยขึ้นไปรับหน่อยเล่นบ้านเราเล่นบ้านเรา
ยืนให้หน่อยยืนให้หน่อย
มันแรง
ขออนุญาตโชว์ยกหนึ่งหอยวางครับหนึ่ง
กูหน่อยเล่นมัน
ไหนที่วางยังดูไม่ได้เลย
มีการมอบรางวัล
เปิดแล้ว
ดูไม่ได้เนี่ย ส่วนแล้วเฮียดูไม่ได้เลยทั้งเจ็ดวันเก่าเลย
มันต้องขึ้นจากเกมใหม่
หัวแตก
บ้านเรากลับมาเล่นบ้านเรา
สวยครับ
กลับมาเล่นบ้านเรากลับมาเล่นบ้านเรา
ตรงรถ
สวย
กลับมาเล่นรถ
เป็นช็อตนั้นที่แบบเป็นนางเอก
มาถึงไอ้สัตว์
ผมพูดเล่น
เข้ามามาหน่อยเข้ามามาหน่อย
เขาไม่ค่อยเล่นปืน
ตามมาเข้ามาหน่อยเข้ามามา
รอรอรอทีพี่รอรอ
เอาดิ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 พี่ทศ
กลางไฟกลางไฟขอตรงกลางขอตรงกลางอีกขอตรงกลางอีก
มาด้วยกันมาด้วยกัน
เฮ้ยไปยิงกูกลับไปดิกลับไปดิ
แล้ว
มึงอย่าลงเยอะอย่าลุกอย่าลุกปล่อย
ไม่ลุม
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่ลุม
บอกแล้วนะบอกแล้วนะบอกแล้วนะ
ไม่ลุม มาพี่ลิง
ไป
เหี้ยพกสมองมาเล่นเปล่าวะ
เนี่ยดีตายยากถูกต้อง
ขึ้นแล้วไปขึ้นแล้ว
แต่วันนี้เรายังไม่ตายเลยนะ
เขียนง่ายๆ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 อย่าเพิ่งป้นอย่าเพิ่งป้นหาเพื่อนเล่นอย่าเพิ่งป้นอย่าเพิ่งป้นหาเพื่อนเล่นไปดูช่วยเพื่อนเล่นเห็นไหมด้านขวาด้านขวาป้ายเขียว
อืมมาละของดีของดีหาดูหน่อยดิ ขอชมหน่อย
ก็เข้าไฟไง
ลงมาลง
มาตายหล่นมาตายหล่นมาตายหล่น
เดี๋ยวกูมาไอสัตว์แป๊บนึง
นาโนไปไหนบัง เออ
ไอ้เพื่อนตายโฟกัสกลางไฟไว้
ดันมาดันมา ดันมาดิแต่กูดันมา ดันมา ดันมานะเจ ดันมาดันมาดันมา
ไม่เจอกันเลย
เล่นน้ำบอกไว้
วะไอ้เหี้ย
ใจไว้เรื่องจุกเพื่อน
ตาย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ตายตายเอาเพื่อนก่อนนะเจ
เอ็งเอาเพื่อน
เอาเพื่อนก่อน
ตายตายตาย
เอาเพื่อนก่อน
ใจเย็น
หาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนเอาเพื่อนก่อน
ตรงกลางหน่อย
โอ้โหเพื่อตีเหี้ย
ช่วยเพื่อนเยอะช่วยเพื่อนเยอะ
มาเล่นกระโดดเล็กขวาเล่นกระโดดแค่
คือตาย
เดินล่างอย่าลงเนินล่างอย่าลงเนินล่างอย่าลงเนินล่าง
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนดันมา
จุบเพื่อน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 
เอามาเอาเพื่อน
กูตายกูตายหลังไปกูตายหลังไป
เอาก่อนเอาเพื่อนก่อน
ทีมไหวจัดเลยมึงก็คามือมึงเอามือเอามือ
ยัดได้ยัดได้เฮีย
เพื่อนเราถึงแล้ว
โอ้บางชอบเลยโอ้โดนสาวแทง
เอาเพื่อนมันเอาเพื่อนเราไปเพื่อนมา
เอาเพื่อนเราไปตรงกลางจุบเพื่อนจุบเพื่อนเล่นจุบเพื่อนเล่นกูตะกู
ยิงหน่อยนะเราเพื่อนตาย
ฮะ
กูตายนะกูตาย
ตามมานะชีตามมา ตามมาตามมา
เฮ้ยสองคิว
อ๋อนี่อดเมีย เซิร์ฟเปิดยังวะ
กูไม่ตาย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  ตายกูตาย ไม่ให้กูวันป๊อกเลย
ดูตอนอุ้มด้วย เนโดขับชิวจัด
ไม่ขนาดนั้นหรอก
มันเปิดแล้วเหรอ
เฮ้ยโอ้ยเฮียกับตาย เข้าต้นไม้ไปเลยเมื่อกี้
หลายช็อตเหรอแบบนี้หลายช็อตเลยเหรอ
กินมีเอามีไปกินก็ได้ เออ
อันนี้คืออันนี้คือแบบเห็นตรงไหนไปได้ก็ไปเรื่อยเลยปะเนี่ย
เอ้ย
มีพัก
ให้กอบดู
นี่เอออ๋อไอ้ช็อตนี้ถ่ายถ่ายให้เราดู
เราพาพวก
เสียใจอีกครั้งหนึ่ง
ปั๊มนาโน
ใช่เหรอ
หรือปล่อยเกมหรือว่าหิวข้าวแล้ววะ
เออชานมนมเย็นเนี่ยสองคน
โอ้ปล่อยเกมเย็ดแม่คือเหี้ยอะไรเนี่ย
ใส่แว่นขาว
ผมแบบ รักพี่มาก
ๆขอโทษก็เรียกสองชื่อไงชานมนมเย็น
ใครมันบอกรักอะไรเนี่ย
มึงเป็นเฮียอะไรวิทย์อีกควาย
ไม่ได้จีใส่ช่องไอ้กู
งั้นให้ใครให้ใครไปก็ได้เหรอ
ใช่
ไอ้เฮียวิทย์
คนในแก๊งอ่ะคน
ไปนึงเธอมันดับ
พี่เดินไปดิ
พี่มีเวลา
อ๋อต้องคนไม่มีเวลาใช่ปะ
ใช่
เนี่ยไอ้นม
ครับ ว่าไงใครจะใช้อะไรบริการ คือต้องทำไง
โคตรซิ่งซิ่งจัดโคตรจวด
ไปบอกตำรวจแล้วก็บอกว่าทีเล็กแบบอันเจล
ไม่เดินเดินดุ่มๆไปเนี่ยสวัสดีครับมาเจลครับเงี้ยเหรอ
มาเจลให้เพื่อนครับ
ไม่กดใส่หน้ากากกดใส่หน้ากากก็หายแล้ว
อ๋อมันเจลให้เพื่อนครับ
มาเจอเพื่อครับ
กี่คน
แล้วก็บอกเลขไอ้กระเป๋าไหม
ไม่ใครอ่ะ
บอกไปแล้ว
พี่ดำเหรอ
พี่ด
พี่ดำกดใส่หน้ากากดิพี่
โอ้โห
ไอไอวิทย์แม่กูวิทย์ เฮ้ย
ไม่ตลอมาเหรอ
เปิดเปิดเปิดไม่ใช่หมอไอช่าง
เหี้ยอะไรวะ
เปิดให้ช่างหน่อย
น่าจะได้นะถ้าจำไม่ผิด
คืออะไรเนี่ย
ต้องให้เพื่อนไปบอกให้ก่อน
ก็ผมเป็นหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยแบบว่าพอโดน
เพื่อน
โดนยิงล่วงใช่ป่ะผมชอบเผลอไปยิงแล้วก็ฟรีโวหลุดเนี่ย
กูเป็นเหมือนรอบหนึ่ง
พี่ดำสรุปสรุปมันโลแบ็กไหมข่าว
โอ้โห
โล
เดินมีข้าวอยู่จานไหม
ไปเล่นกระเป๋าเลย
ผมลงรถนะครับพี่เล็ก
แม่งเอ้ย
ชุบชุบล็อกรถด้วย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  ชุบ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 
ปล่อยปล่อยให้หน่อยวะเดี๋ยวหมอเราชุบให้อีกทีนึง
น่าล่าทันอยู่ครับ
แม่งชนได้ไงวะ
ชนเหี้ยอะไรมึงอะมึงอะแอกเองไอ้สัส
ขึ้นรถมา
มอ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 ไซค์ยี่สิบมอไซค์ยี่สิบ
นาทีเดียวไอ้สัตว์
พี่เหลือกี่นาทีพี่ด้วย
หมดแหละพี่จะเหม่อไป
เช็คมอไซค์มันดิมันล็อกปะ
เช็คเลย
ไอ้การเช็คมอไซค์ดิ
เหี้ยเอ้ย
เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยมันขับมาแอกมันก็มันก็เก็บมันก็เข้าตู้แล้วบ้าเมื่อกี้